มีนักแสดงหลายท่านครับที่ปรากฏตัวอยู่ในหนังหลายๆเรื่อง แล้วแต่ละคนเนี่ยก็เปลี่ยนบทบาทไปเรื่อยๆนะครับ เรียกว่าเป็นนักแสดงที่มีความสามารถครับ สามารถสวมบทบาทเป็นตัวละครนั้นตัวละครนี้ได้มากมายครับ ในขณะเดียวกันบางคนถึงแม้จะเปลี่ยนบทบาทก็ดูเหมือนเดิมๆฮะ ก็ดูเหมือนตัวเดิม เจสันสเตแธมอย่างเงี้ย หรือว่าเดอะร็อกเมื่อก่อนนะ เดอะร็อกเมื่อก่อนอย่างเงี้ย ดูแล้วก็แยกแทบไม่ออกครับว่า เอ๊ะ ตรงนี้ตกลงเรื่องนี้มึงตัวใหม่หรือตัวเก่าอะไรแบบนั้น แต่ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงที่เปลี่ยนบทบาทตลอดเวลา หรือว่าเป็นนักแสดงที่อยู่ใน character เดิมตลอดทั้งเรื่อง ตลอดทุกเรื่อง มีอยู่ประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจครับ มีคนเขาไปเก็บสังเกตข้อมูลมา แล้วก็ไปสังเกตสังกากันมา ผมว่าเออเขาก็ช่างสังเกตนะ ว่านักแสดงหลายๆท่านเนี่ย เขามีเหมือนกับ signature move บางอย่างครับ มีการแบบว่าลีลาบางอย่างที่เป็นลีลาประจำตัว ที่ไม่ว่าจะเปลี่ยนไปรับบทเป็นตัวละครอะไร หรือกระทั่งเปลี่ยนไปรับบทเป็นตัวละครที่อยู่ในยุคไหนสมัยไหน อยู่ในบริบทแบบใดก็ตามเนี่ย เขาจะต้องมีอันเนี้ยฮะ เขาต้องทำอันเนี้ยทุกเรื่อง มีใครอยู่บ้าง แล้วแต่ละคนเขาทำอะไร ซ้ำๆซ้ำๆทุกเรื่อง แล้วเขาทำซ้ำกันมามากน้อยขนาดไหนเนี่ย เดี๋ยววันเนี้ยเราจะมาดูกันครับ เริ่มจาก ลีโอนาร์โด ดิคาปริโอ ลีโอนาร์โด ดิคาปริโอนี่เราเห็นกันมานานมากนะครับ จริงๆเห็นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ เล่นไอ้กิลเบิร์ตเกรฟอย่างเงี้ย เล่นกลิ้งงับงับอย่างเงี้ย แต่ว่าแกเริ่มเป็นดาราแบบเป็นนักแสดงแบบแบบที่เราเห็นทุกวันนี้นะครับ ผมว่าหมุดหมายชัดเจนก็คงจะเป็นไอ้ไททานิกแหละครับ แล้วก็มีโอ้โหสวมบทบาทหลากหลายครับ เล่นเป็นเล่นเป็น Revenant อย่างเงี้ย เล่นโบราณนะ Django Unchained อย่างเงี้ย หรือว่าอีกหลายๆอย่างครับ แต่ลีโอนาร์โด ดิคาปริโอ มีคนจับสังเกตได้ครับว่านักแสดงหนุ่มพระเอกคนนี้เนี่ย มีลีลาบางอย่างที่แกทำทุกเรื่องจริงๆครับ สิ่งที่แกทำทุกเรื่องคืออะไร นี่คือลายเซ็นประจำตัวของลีโอนาร์โด ดิคาปริโอครับ ไปดูได้เลย ถ้าเรื่องไหนลีโอนาร์โด ดิคาปริโอไม่ยกแก้วเหล้าหรือว่าเบียร์หรือว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สักอย่าง ยื่นมาให้ทางหน้ากล้องเนี่ย อย่างเงี้ย แสดงว่าผิดผิดตัวละ แสดงว่าอันเนี้ยตัวตัดไม่ใช่ของปลอม ตัวเก๊แน่นอน ลีโอนาร์โด ดิคาปริโอมีลายเซ็นที่ชัดเจนคือแกชอบถือแก้วแล้วยกเชียร์ให้กับกล้องอย่างนี้ครับ ทำทุกเรื่องจริงๆครับ ตั้งแต่ The Great Gatsby นะครับ Django Unchained Wolf of Wall Street ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่อยู่ในยุคสมัยไหน แกทำอันเนี้ยทุกครั้งครับ ซึ่งมีที่มาที่ไป ลีโอนาร์โดยกแก้วน้ำแบบเนี้ย ครั้งแรกก็คือในไททานิกครับ ฉากนี้เลย แล้วมันก็กลายเป็นสัญลักษณ์ที่ติดอยู่กับลีโอนาร์โดมาจนถึงทุกวันนี้ครับ ลีโอนาร์โดยกแก้วน้ำยกเฮ คนต่อมายกอะไร ทอมครูซ ผมว่าทอมครูซเนี่ยทุกคนจับทางได้ว่าพี่ทอมครูซแกต้องทำอะไร ลายเซ็นของทอมครูซที่ตอนแรกผมนึกว่ามีแต่เฉพาะหนัง Mission Impossible เพราะว่าใน Mission Impossible แกทำบ่อยจริงๆครับ ทำอย่างเป็นเรื่องเป็นราวด้วย แต่พอไปเช็คดูดีๆเนี่ยไม่ใช่เว้ย แกทำอย่างนี้ทุกเรื่อง แกทำอะไร แกเป็นทอมครูซต้องมีฉากวิ่งครับ วิ่งหน้าตั้ง เคยมีเมาส์ว่าทอมครูซบอกว่าถ้ามีฉากวิ่งห้ามใครมาวิ่งกับกู กูต้องวิ่งคนเดียว และห้ามแซงด้วย เป็นเอกลักษณ์ของทอมครูซครับ แน่นอนเราติดตาจาก Mission Impossible ที่ต้องได้เห็นแกวิ่งสับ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 แบบนี้ทุกเรื่อง ที่ผมบอกว่าแกวิ่งแบบนี้ทุกเรื่องเนี่ย มันไม่ใช่เฉพาะหนังดราม่าครับ เพราะพอเราไปเช็คหนังที่ไม่ใช่หนัง ไม่ใช่หนังแอคชั่น ไม่ใช่หนังแอคชั่น ไปเช็คหนังที่ไม่ใช่หนังแอคชั่นของทอมครูซเนี่ย อย่าง The Firm หรือว่า Jerry Maguire เนี่ย แกก็วิ่งครับ วิ่ง ทอมครูซตัวจริงต้องวิ่ง ถ้าไม่วิ่งไม่ใช่ทอมครูซนะครับ ไปที่ดาราคลาสสิกบ้าง นี่ก็เป็นแบบตำนานวงการภาพยนตร์ฮอลลีวูดครับ อลิซาเบธเทเลอร์ อลิซาเบธเทเลอร์นี่สวยนะครับ เป็นแบบโหเป็นนางเอกสวยมาก แต่มีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งที่ผมก็งงๆนะว่าพอไปเช็คย้อนหลังแล้วทำไมอลิซาเบธเทเลอร์ต้องมีอันนี้ทุกเรื่องวะ คล้ายๆลีโอนาร์โด ดิคาปริโอครับ แต่อาจจะหนักข้อกว่านิดนึงลีโอเนี่ยแค่เชียร์ แต่อลิซาเบธเทเลอร์เนี่ยต้องเมาอลิซาเบธเทเลอร์เนี่ยมาพร้อมกับลายเซ็นของการดื่มสุราอยู่เสมอในหนังที่ตัวเองเล่นครับ เธอเนี่ยมีงานที่ทรงพลังมากๆนะครับ ชื่อว่า Who's Afraid of Virginia Woolf ไปได้ออสการ์นักแสดงนำหญิงเป็นครั้งที่สองครับ แล้วก็ได้ออสการ์นักแสดงหญิงครั้งแรกเนี่ยจาก Butterfly แปด นะครับ ซึ่งในงานทุกเรื่องของอลิซาเบธเทเลอร์พลาดไม่ได้ครับ ไม่มาเป็นแก้วก็มาเป็นขวด ไม่มาเป็นขวดก็มาเป็นกระป๋อง ซึ่งแหมแหมดื่มอย่างนี้มันต้องอยู่แต่หนังยุคปัจจุบันถูกไหมปัจจุบันยุคของเธอนะ ยุคที่แบบว่าเป็นแบบว่ายุคแบบยุค modern สมัยใหม่อ่ะไม่นะครับ ขนาดเอ่ออลิซาเบธเทเลอร์เล่นเป็นคลีโอพัตราเนี่ย ยังเมาเลยครับ <laughs> มาที่นักแสดงหญิงจากยุค เก้าสิบ บ้าง อันนี้ผมว่าใครทันเธอนะ ต้องนึกออกว่าเอกลักษณ์ของเธอคนนี้ต้องทำอะไร แคมรอน ดีแอสนั่นเองครับ แคมรอน ดีแอสเนี่ยเป็นนักแสดงที่แจ้งเกิดในฐานะบทนางเอกที่ดูแบบว่า cute ๆน่ารักน่ารัก ผมจำไม่ได้ว่ารู้จักกับเธอครั้งแรกในเรื่องไหน แต่ว่าถ้าให้นึกเร็วๆเนี่ย น่าจะเป็นบทของ แฟนของพระเอกที่ไม่ใช่นางเอกในเรื่อง My Best Friend Wedding เธอน่ารักมากครับ เธอใสๆ เธอโดนยายจูเลียโรเบิร์ตหลอกทั้งเรื่องแหละครับ แล้วเธอก็รู้สึกว่า อุ้ยเพื่อนของเธอคนนี้ดีจังเลย ฉันให้เขามาเป็นเพื่อนเจ้าสาวได้ไหมนั่นน่ะ เธอน่ารักมากครับ และเอกลักษณ์ของคาเมรอนดีแอสคือสวย แล้วก็โก๊ะๆหน่อยอ่ามาดูวิแบบว่าไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวเบ้อเบ้อบ้าๆหน่อย ซึ่งเอกลักษณ์ของคาเมรอนดีแอสที่ต้องมีอยู่ในทุกเรื่องจนกลายเป็นลายเซ็นของเธอ ก็คือเสน่ห์ในแบบนี้ของเธอนั่นแหละครับ แต่ไม่ใช่แค่เสน่ห์นะ มันเป็นเสน่ห์แบบ แบบเขาเรียกว่าแบบกระโปโลของเธอที่เอาไปใช้ในการเต้น การเต้นแบบเต้นแบบเด็กๆของเธอนะครับ กลายเป็นสิ่งที่ปรากฏอยู่ในหนังของคาเมรอนดีแอสในยุคที่เธอดังๆเนี่ยแทบจะทุกเรื่องเลยครับ ทั้งหนังชุด Charlie's Angels หรือว่าใน The Mask กระทั่งใน Gang of New York หรือว่า Full Throttle เนี่ย Charlie's Angels ภาคต่อเนี่ย ก็มีการเต้นในลักษณะนี้ครับเพราะว่ามันคือเอกลักษณ์ของคาเมรอนดีแอส คาเมรอนดีแอสอยู่ในฝั่ง romantic comedy ฝั่งหญิง มาที่ romantic comedy ฝั่งชายบ้าง จอห์นคูแซก คุณรู้ไหมครับว่าจอห์นคูแซกของจริงเนี่ยต้องดูที่ไหน ถ้าเหรียญต้องดูที่ตัวตัด จอห์นคูแซกของจริงต้องดูที่เปียกครับ ถ้าจอห์นคูแซกไม่เปียกแสดงว่าไม่ใช่จอห์นคูแซก จอห์นคูแซกเป็นนักแสดงที่คนไปจับสังเกตครับว่ามักจะมีฉากที่ตากฝน เปียกๆปอนๆอยู่เสมอ เขาบอกว่าเป็นไปได้ว่าจอห์นคูแซกเนี่ยมีภาพจำที่จะต้องเปียกอยู่ตลอดเวลาเนี่ย เป็นเพราะว่าแกเริ่มมาแกเปียกมาตั้งแต่ต้นครับ Say Anything Say Anything นี่สัญลักษณ์เยอะครับ ทั้งการชู boombox งี้วิทยุจีบสาว แล้วแกก็ไปโทรศัพท์ตอนที่ฝนตกกระหน่ำหลังจากแกเปียกแบบเนี้ยอยู่ใน Say Anything เนี่ย หลังจากนั้นแกเปียกมาโดยตลอดครับ ไม่ว่าจะเป็น High Fidelity แกก็เปียกครับ Identity แกก็เปียกอยู่อย่างนี้ครับ ดังนั้นของจริงจอห์นคูแซกต้องเปียกๆครับ แห้งๆ ไม่ใช่จอห์นคูแซกครับ ไปต่อที่อีกหนึ่งคน อันนี้น่าสนใจ น่าสนใจจนเอกลักษณ์ของแกเนี่ย สื่อในฮอลลีวูดเขาตั้งฉายาเลยครับว่า โห ป๋านี่เป็น Finger of Doom เลยนะ นิ้วหายนะ แฮร์ริสันฟอร์ดนั่นเองครับ แฮร์ริสันฟอร์ดมีบทที่เป็นเอกลักษณ์ แล้วก็เป็นแบบว่าเป็นของตัวเองเนี่ย อยู่ถึงสองบทนะครับ มีนักแสดงไม่มากนักนะครับ ที่ทำได้แบบนี้นะครับ แฮร์ริสันฟอร์ดเป็นทั้งอินเดียนาโจนส์และเป็นทั้งฮานโซโล นอกจากนั้นก็เป็นอีกสารพัดครับ แต่ในการแสดงของแฮร์ริสันฟอร์ดโดยเฉพาะในฉากที่แกต้องใส่อารมณ์เยอะๆนะครับแล้วคุยใส่อารมณ์กับตัวละครเยอะๆเนี่ย สิ่งที่แฮร์ริสันฟอร์ดมักจะทำเสมอก็คือทำงี้ ผมว่านะ คุณจะต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ต้องชี้นิ้วครับ แล้วสื่อเนี่ยเขาขนานนามลีลาการแสดงด้วยการใช้นิ้วอย่างนี้เนี่ยของแฮร์ริสันฟอร์ดว่า this is a finger of doom แกทำจริงๆครับแกทำเยอะมากเวลาแกต้องชี้แฮร์ริสันฟอร์ดของจริงต้องชี้อินเดียนาโจนส์ภาคสามชี้ใครชี้พ่อ อันนี้เรื่องอะไรวะผมจำไม่ได้ เป็นฮานโซโลก็ต้องชี้ ชี้ ชี้บ่อยด้วยฮานโซโล อยู่กับไอ้เจ้าบ้ายังชี้เลยครับ <laughs> แล้วเขารวมมานะคุณดูดิแฮร์ริสันฟอร์ดแม่งชี้ตลอดเวลาจริงๆครับ หรือกระทั่งตอนเป็นด็อกเตอร์ริชาร์ดคิมเบิล ก็ต้องชี้เหมือนกันนะครับ นี่คือสัญลักษณ์ของนักแสดงสุดคลาสสิกอีกคนหนึ่งอย่างแฮร์ริสันฟอร์ด แฮร์ริสันฟอร์ดชี้ แล้ว ทอมแฮงค์ล่ะทำอะไร ทอมแฮงค์ก็ผ่านบทมาเยอะครับ นักแสดงบ้าเลยได้ออสการ์สองปีติดกันนะ ได้จากก่อนหน้าก็ได้จาก Street Philadelphia ก่อนครั้งหนึ่ง เล่นเป็นผู้ติดเชื้อ แล้วก็มาได้จากบท Forrest Gump อีกปีนึงต่อเนื่องเลย ต่อเนื่องเลย แล้วหลังจากนั้นเราก็เห็นทอมแฮงค์เปลี่ยนบทบาทสารพัดครับ แกเป็นนักแสดงที่ความสามารถสูงมาก แล้วก็สามารถรับบทนู่นนี่นั่นได้มากมายครับ เอกลักษณ์ของทอมแฮงค์ที่ปรากฏอยู่ในหนังทุกเรื่อง ที่เขาสังเกตเห็นก็คือ ผมว่าไอ้นี่แปลกคน แล้ว ไม่รู้ว่าบทมันพาไปหรือว่าพอคนเขียนบทรู้ว่าเป็นทอมแฮงค์ เฮียวชอบแบบนี้ใส่ให้เขาหน่อยดีกว่า คือ เป็นทอมแฮงค์ของจริง ต้องมีฉากยืนฉี่ครับ ต้องมีฉากยืนฉี่ ฉี่แบบ เอออย่างเงี้ย ทอมแฮงค์มีฉากที่ตัวเองปลดทุกข์ด้วยการฉี่ในห้องน้ำบ่อยมากๆครับ เริ่มต้นครั้งแรกเนี่ยคือ A League of Their Own เป็นหนังเบสบอล ที่มันมีฉากแกฉี่อยู่ในห้องน้ำแล้วก็ ว้าวอย่างเงี้ย สัญลักษณ์อีกอันหนึ่งที่ชัดเจนก็คือ ตอนฉากแกไปเจอกับจอห์นเอฟเคนเนดีใน Forrest Gump นะครับ ที่ก่อนจะเข้าพบกับประธานาธิบดีเนี่ยแกกินโซดาเยอะเกินไป แล้วประธานาธิบดีก็ถามว่า how do you feel แกก็บอกว่าผมปวดฉี่มากเลย และแกก็ไปฉี่ กระทั่งหนังอวกาศนะครับ Apollo สิบสาม น่ะ ที่แกรับบทเป็นจิมโลเวลน่ะที่ปฏิบัติการ ขึ้นไปบนอวกาศกันเนี่ย มันไม่ได้เข้าห้องน้ำง่ายๆนะครับ เขายังใส่รายละเอียดเลยครับ ให้ตัวละครทีมปฏิบัติงานของ Apollo สิบสาม เนี่ย ฉี่ให้ดูซะหน่อย <laughs> หรือกระทั่งเอ่อหรือกระทั่ง อันนี้อาจจะ อาจจะเข้ากันพอดีเขาเรียกว่ามันมันสอดคล้องกันพอดี บทของแกในหนังเรื่อง The Green Mile นะครับ ถ้าทุกคนจำได้ บทคุณพัสดีเนี่ย แกก็มีปัญหาเรื่องฉี่ครับ เพราะว่าแกมีปัญหาเรื่องต่อมลูกหมาก และไอ้ประเด็นเรื่องแกฉี่ขัดหรือว่ามีแบบว่าไม่สบายเรื่องการฉี่เนี่ย มันก็กลายเป็นจุดที่ตัวพี่ไมเคิลคลาร์กดันแคนแกรักษาให้นะครับ แล้วก็กลายเป็นประเด็นหลักของเรื่องเห็นไหมสุดท้ายเขาก็เอาฉี่ของทอมแฮงค์เนี่ยไปผสมกับเนื้อเรื่องได้นะครับ ต่อมาคนต่อมาอันนี้เดาไม่ยาก นะซามูเอลแจ็กสัน ซามูเอลแจ็กสันถ้าถามว่า เอกลักษณ์นอกจาก F word ของแกเนี่ย <laughs> คือทุกคนมตฟกใช่ไหมสิ่งที่แกติดปากเนี่ยนอกจากอันนั้นเนี่ย จะมีซามูเอลแจ็กสันจริงๆต้องมีอะไร ซามูเอลแจ็กสันของแท้ต้องมีฉาก speech ยาวๆครับ เขาผมเรียกว่าฉากพร่ำ พร่ำยาวๆเลยแล้วก็แบบลีลาดุดัน ซามูเอลแจ็กสันเป็นนักแสดงที่สามารถเปลี่ยน dialogue ธรรมดาธรรมดานะครับให้กลายเป็น moment ที่น่าตรึงตาประทับใจด้วยน้ำเสียงการพูดที่มันหนักแน่นแล้วก็เต็มไปด้วยอารมณ์นะครับชัดๆเลยก็คือใน Pulp Fiction หรือว่าในหนังศาล Time to Kill หรือว่าในหนัง Coach Coach Carter ก็จะมีฉากการ แพร่มของตัวละครของซามูเอลแจ็กสัน แต่หนังที่ผมว่าตัวละครซามูเอลแจ็กสันแพร่มแบบนี้แล้วก็เป็นที่จดจำของแฟนหนังมากที่สุดเนี่ยมันต้องเป็นหนังฉลามเรื่องนี้ครับ Deep Blue Sea ที่แกยืนแพร่มอยู่อะแล้วแกก็ปลุกใจเราต้องออกไปเราจะต้องรอดเราจะต้อง แล้วก็ ทุกคนจำได้ครับเพราะว่าทุกคนร้องเฮี้ยพร้อมกันในฉากเดียวกันครับ โดนเอาไปแดก <laughs> ในระหว่างที่ปราศัยอยู่นะเอามาที่นักแสดงหญิงบ้างเราพูดถึงลีโอนาร์โด ดิคาปิโอไปแล้วนักแสดงหญิงคนนี้แสดงคู่กับลีโอนาร์โด ดิคาปิโอในสมัยที่แบบว่าทั้งคู่ยังเป็นแบบว่ารุ่นรุ่นสาวสาวหนุ่มๆอ้อๆเลย Romeo and Juliet แคลร์เดนส์นั่นเองนะครับ แคลร์เดนส์เนี่ยหลังจากแสดง Romeo and Juliet เนี่ยเธอก็มีงานเรื่อยๆครับแล้วก็มีงานที่ ทุกคนพูดถึงนะครับไม่ว่าจะเป็น My So Called Life หรือว่าซีรีส์ Homeland นะครับ เอกลักษณ์ของแคลร์เดนส์ที่เขา พูดถึงทั้งมุมของการชื่นชม ไปจนถึงการล้อเลียนเนี่ยก็คือ แคลร์เดนส์เป็นนักแสดงที่ร้องไห้ได้อย่างมีเอกลักษณ์ครับ เธอสวยครับเธอสวย แต่พอเธอร้องไห้ผมใช้คำนี้ได้เลยเธอร้องแบบไม่ห่วงสวยครับ เอกลักษณ์ของแคลร์เดนส์เนี่ยเขาบอกว่าการแสดงฉากร้องไห้ของเธอเนี่ยไม่ว่าจะร้องด้วยเหตุผลอะไรนะครับเจ็บปวดทรมานเสียใจเธอจะถ่ายทอดการร้องไห้ออกมาได้อย่างเต็มที่ครับจนเขาบอกว่าแคลร์เดนส์เนี่ยร้องไห้ทีเนี่ยเป็น ugly cry เลยนะคือกูร้องไม่ห่วงสวยหรือกูแสดงเต็มที่เลยซึ่งตัวเธอเองเคยให้สัมภาษณ์นะครับว่าการแสดงในฉากร้องไห้ของเธอเนี่ยเป็นสิ่งที่เธอต้องการ express เรื่องอารมณ์ของตัวละครออกมาให้มันได้อย่างเต็มที่เป็นวิธีการแสดงความรู้สึกผ่านใบหน้าของเธอในฐานะนักแสดงไม่ได้เป็นการแสดงเกินจริงอะไรเลยแม้แต่น้อยครับ สุดท้ายครับ แบรดพิตต์ ผมว่าหลายคนทราบดีเพราะเราดูหนังแบรดพิตต์บ่อย ดูแบรดพิตต์แท้แบรดพิตต์เก๊เนี่ยดูตรงไหน แบรดพิตแท้เนี่ย ต้องมีฉาก กินครับ ต้องกิน ถ้าไม่ใช่แบรดพิตจะไม่กิน แต่ไม่มีหนังเรื่องไหนที่ไม่มีฉากที่แบรดพิต พูดไปแล้วก็กินไป ผมไม่ค่อยแน่ใจว่าการดีไซน์ฉากที่จะต้องพูดแล้วก็กินไปด้วยเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ผู้กำกับทำหรือว่ามันเป็นสิ่งที่แบรดพิตดีไซน์กันแน่ เพราะว่ามันเยอะครับ มันเยอะ มันเยอะแล้วมันแทบจะทุกเรื่องเลยครับ ที่มันจะต้องมีฉากสำคัญสำคัญที่ตัวละครของแบรดพิตจะต้องพูดอะไรสักอย่างแล้วก็เคี้ยวอะไรหยิบนู่นหยิบนี่กิน คืออะไรอยู่ในฉากพ่อแดกไม่เลือไม่เหลือนะครับพ่อแดกเรียบเลยครับ แกกินอย่างนี้ทุกเรื่องจริงๆนะครับ มีอะไรอยู่ในฉากไม่ได้นะแบรดพิตจะต้องหยิบมาแล้วก็พูด dialogue ไปด้วย แล้วก็กินกินกินไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นอาหารอาหารเป็นมื้อหลัก เป็น snack เป็นขนม เป็นแซนด์วิชดื่มน้ำคือต้องมีฉากชิมไปบ่นไปตลอดครับ ฉากกินของแบรดพิตปรากฏอยู่ในหนังแทบจะทุกเรื่องครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังชุด Ocean นะครับ อันนี้คือ Ocean Eleven แกกิน shrimp cocktail อยู่ใน Ocean Eleven หรือว่าใน Moneyball Moneyball นี่กินแซนด์วิชอยู่ แล้วก็คุยเรื่องการ ปรับเรื่องเกมนะครับ Inglourious Basterds นะฮะ Inglourious Basterds ก็น่าจะกินแซนด์วิชอยู่เหมือนกันนะครับ หรืออันนี้เป็นเรื่อง Mister and Missus Smith กินข้าวมื้อเย็นเป็นเรื่องเป็นราวเลย แล้วก็พูดไปด้วย เอ่อ Curious Case of Benjamin Button เป็นแก่ๆแล้วนะ แต่ขอกินกินคาเวียร์นิดนึง <laughs> กินคาเวียร์ไปด้วย หรือในเรื่องเซเว่นฉากที่แกรอ Detective ซโมเซตนะฮะ อยู่ในห้องสมุด ไอ้มอร์แกนฟรีแมนก็หาข้อมูลนะ เรื่องบาปเจ็ดประการนะ หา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 แบรดพิตก็กินเลไปด้วยฮะ กินมันฝรั่งไปเรื่อยๆนะครับ หรือใน ในเม็กซิกันนะฮะเม็กซิกัน อันนี้มีแบ่งหมากินด้วย เอาแซนด์วิชมากินแล้วก็แบ่งให้หมากินด้วย ในเรื่อง Ocean ทเวล นะฮะ Ocean ทเวล เข้าใจว่ากินนาโชนะ กิน chips เออ nacho chips อย่างนั้น หรืออันนี้อยู่ใน Ocean ทสิบสาม Ocean สิบสาม นี่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า ผมอ่านไม่เห็นน่ะ แต่มันคือเกี๊ยวซ่าครับ มันคือเกี๊ยวซ่า หรือใน Legend of the Fall Legend of the Fall นี่ก็กินเป็นมื้อครับเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็เป็นฉากใหญ่ด้วย Meet Joe Black Meet Joe Black นี่เป็นประเด็นสำคัญ กินเนยถั่วจากช้อนแล้วก็เลียกินไปด้วยนะครับ หรือใน Fury นะ Fury ก็กินไข่ดาวนะ กินไข่ดาว ดังนั้น แบรดพิตตัวจริง ต้องแสดงไปแดกไปครับ <laughs> และนี่แหละครับ เอกลักษณ์ในการแสดงของนักแสดงแต่ละคนนะครับ ที่ถูกหยิบมาใช้งาน ซ้ำแล้วซ้ำอีกในหลายๆเรื่อง ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยจริงๆผมอ่านบทสัมภาษณ์แบรดพิตต์เนี่ยแกมีคำอธิบายครับ แกบอกอย่างชัดเจนว่าเรื่องการกินของแกเนี่ยมันสามารถแสดงให้เห็นถึงบุคลิกบางอย่างของตัวละครได้ และการกินแต่ละครั้งจากการเป็นตัวละครแต่ละตัวของแกมันก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ บางตัวกินสบายๆชิลๆ บางตัวกินแบบรีบๆกิน บางตัวกินของฉาบฉวย บางตัวต้องสรรกินต้องปราณีตกิน นี่แหละครับ คือการใช้วิธีการแสดงแบบเดียวแต่สามารถทำออกมาเพื่อสะท้อนตัวละครที่หลากหลายแล้วก็สารพัดแบบได้ เป็นอีกหนึ่งแง่มุมของนักแสดงอาชีพที่น่าสนใจครับ ที่ผมหยิบมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังใน Movietalk ในคลิปนี้ครับ